ไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอไป สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เปิดทางนะครับให้ สมาชิกวุฒิสภาสามารถออกกฎหมายได้ นะครับนั่นหมายความว่าทำได้ทั้งสองกรณีประเทศจะไม่มีการชะงักงันประเทศจะไม่มีการสิ้นสุดประเทศไทยจะไม่มีทางตันไม่มืดแปดด้าน ประเทศไทยก็จะดำเนินการต่อไปรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จำเป็นจะต้อง บริหารประเทศอย่างเต็มสูบ หนึ่ง ปรับคำตรีนะครับสองนะฮะแก้ไปปัญหานะครับเรื่องของคาสิโนให้ถูกกฎหมายเรื่องของหวยให้มันถูกต้องนะฮะเอาเงินเหล่านี้มาใช้หนี้โควิด สิบเก้า เดินนโยบายเมกะโปรเจกต์ ตามปกติสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของการยุบพรรคการเมืองนะตอนนี้ก็มีการพูดกันมากเรื่องของการยุบพรรคการเมืองกำลังเตรียมการยุบพรรคการเมืองคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับเรื่องนะทั้งหมดอยู่แปดสิบคดี ยกคำร้องไปหลายสิบคดีเหลือประมาณ ห้าถึงหก คดีเกี่ยวข้องกับการยุบพรรค หลายพรรคการเมืองเลยทีเดียวและตอนนี้มีเอกสารหลุดออกมาเรื่องของการไม่รับรองสสอย่างน้อยเจ็ดสิบห้าคน
พี่อิมกำลังกินข้าวอยู่นะคะไปหามุมหลบพักผ่อนได้ แต่ก็เข้าใจแหละว่าถ้า ถ้าเกิดว่าไปแล้วกลัวเสียยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอกันอีกไม่นาน
ขอบคุณสสต้นนะคะ โอ้โห โอ้โห เอาขอเสียงคนลำปางหน่อยเร็ว
ขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหวย เอส เอ็ม อี นะครับเรื่องลดรายจ่ายก็คือต้นทุนพลังงานต้นทุนทางการเงินขยายโอกาสก็อาจจะพูดถึงสุราก้าวหน้าด้วยเพราะว่าทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ก็เป็นพี่น้อง เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในวงการอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็เป็นเกษตรกรมากขึ้นที่ที่รอการที่จะเพิ่มให้โภคภัณฑ์เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ผ่านสุราก้าวหน้าก็มีการแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็น สามสี่ เรื่องที่น่าจะ
ส่วนอีกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกพรรคพันธมิตรของเราพรรคเพื่อไทยตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทย ที่จะร่วมกันทำงาน ประชาชนเป็นที่ตั้งช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปให้สำเร็จจนได้ และสำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของพี่น้องชาวลำปาง ที่ยังไม่เชื่อใจพวกเรา นี่คือแมสเสจที่ผมอยากจะส่งไปหาพวกเขา
เอกสารที่หลุดออกมาคนที่มาเผยแพร่ก่อนก็เป็นสรยุทธ์นะซึ่งอยู่ช่องสามก็เอาเอกสารมาเปิดเผยนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้รับการรับรองก็คือ นะคนที่ถูกร้องเรียน นะคนที่ถูกร้องเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนทุกพรรคการเมือง ไม่ได้รับการรับรองนะครับ เมื่อไม่รับการรับรองถูกแขวนไว้นะฮะก็จะต้องมีการสอบสวนจะต้องมีการเอาผิด นะฮะ แล้วก็จะต้องมีการส่งฟ้องศาลทั้งศาลอาญาศาลรัฐธรรมนูญศาลอาญาทุจริตนะครับเพื่อดำเนินการเอาผิดกับนักการเมือง และแน่นอนฮะก็จะต้องมีการเอาผิดกับพรรคการเมือง ประเด็นที่น่าสนใจนะในเชิงงานสังเคราะห์โดยส่วนใหญ่คนก็จะไปมองว่ามองว่าเอ๊ะ พิธาจะเป็นนายกใครเป็นประธานสภานะตอนนี้เพื่อไทยก็เตรียมคนนะที่จะไปเสนอชื่อ นะเป็นบุคคล นะเป็นประธานชั่วคราวเพื่อสรรหา นะฮะทาง ประธานรัฐสภาและรองประธานสภาเรียบร้อยนะในขณะพิธาก็เดินสายนะปลุกระดม นะถ้าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะจัดม็อบลงถนนถ้ามีการเอาผิดกับพิธาตามกฎหมาย นะก็จะปลุกม็อบบนถนนก่อความวุ่นวายกดดันให้พิธาต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการส่งสองม็อบไปกดดันเล่นงานนักร้องที่โดนยกคำร้องไป นะทั้งเรื่องของสนธิยานนะทั้งเรื่องกลุ่มพิราบขาวทั้งเรื่องของเรืองไกรก็โดนร้องเรียนเอาผิดหลังกกตนะยกคำร้องขึ้นมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็ยืนยันว่าไอ้เรื่องร้องเรียนต่างๆเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรค ในขณะที่อนุทินชาญวีรกูลนะก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคนะ <coughs> สื่อมวลชนก็แฉกันเรื่องของ ไอ ที วี ให้ความสนใจเรื่องของ ไอ ที วี สร้างวาทกรรมขึ้นมาว่า ไอ ที วี กำลังจะฟื้นปลุกผี ไอ ที วี นะจริงๆ ไอ ที วี ไม่ได้จะฟื้น ไอ ที วี ก็ยังมีอยู่นะมีการรายงานหุ้นมีทานการทำกิจกรรมตามปกติ นักวิชาการฝ่ายซ้ายก็บอกว่าเนี่ยจุดสำคัญคือ ไอ ที วี ไม่ทำกิจกรรมไม่ได้เป็นสื่อหลังจากที่ปิดทีวีไป ไอ ที วี ทำกิจกรรมหรือไม่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่า ไอ ที วี เป็นสื่อไหม ไอ ที วี มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสื่อไหมถ้ามีวัตถุประสงค์ก็ทำสื่อจะทำเมื่อไรอย่างไรเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะถูกนำมาพิจารณาส่วนที่มีการว่าเนี่ยเรื่องของพิธามีคำสั่งศาลไปแจ้งต่อปปชว่าศาลมีคำสั่งให้ หุ้น ไอ ที วี หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นชุดแรกเนี่ยที่พิธาถือไปเนี่ยนะฮะมีคำสั่งศาลให้พิธาเป็นผู้ถือครองแต่พิธาถือครองมายาวนานมากเป็นสิบปี นะแต่ประเด็นต่อมาพิธาก็ไปซื้อเพิ่มแต่ประเด็นตอนนี้พิธาก็โอนให้นอมินีคือน้องชายเป็นผู้ถือครองหุ้นแทนนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นเถียงกันไปเถียงกันมา แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับไม่สามารถรับรองผู้กระทำความผิดหรือถูกร้องเรียนในการกระทำความผิดได้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ เมื่อไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ ผู้ที่ได้รับการรับรองจำนวนสามร้อยแปดสิบคนก็ยังไม่สามารถเป็นสสได้เพราะเงื่อนไข ที่เขียนในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีประเด็นสำคัญคือจะต้องปฏิญาณตน นะครับ เพื่อที่จะเป็นสสก่อนนั่นหมายความว่าต้องเปิดประชุมสภาให้ สภาต้องครบก่อนเก้าสิบห้าแล้วเปิดประชุมสภาแต่ถ้าเมื่อประชุมสภาไม่ครบ คนเหล่านี้ก็เป็นสสไม่ได้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีพรรคการเมืองและนักการเมือง จำนวนมากฮะ ถูกร้องเรียน ในรัฐธรรมนูญต้องเขียนไว้ชัดเจนฮะ ว่ามีสองทางเลือกให้กกต.คือหนึ่งรับรองหรือไม่รับรองเป็นอำนาจเด็ดขาด ของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะพิจารณาอย่างไร ถ้า เข้าสู่กระบวนการรับรอง นะทั้งหมดเลยเข้าสู่สภา สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนีไม่พ้นนะ มันก็จะเกิดความวุ่นวายสิ่งที่ตามมาเมื่อหลังจากที่มีการเลือกประธานสภารองประธานสภาเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ตามมาคือ ความรุนแรงจะเริ่มเกิดขึ้น หลังจากที่สสสวมารวมกัน นะครับเพื่อจะโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละจะเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ จะมีการโจมตีผบ.เหล่าทัพ เพราะผบ.เหล่าทัพเนี่ย ทัพบกทัพเรือทัพอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยจะ wait and see นะ wait and see คือดู แล้วไม่โหวตทั้งที่มีตำแหน่งเป็นสวสิ่งที่จะตามมา คือความวุ่นวายฮะความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งแม่นยำยุทธศาสตร์นะดำเนินการเอาผิดทุกพรรคการเมืองเอาผิดกับนักการเมืองนะครับทุกฝ่ายนะ แล้วนำเรื่องดังกล่าวขึ้นสู่ศาล ก็จะไม่มีสสคนใดเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแม้แต่คนเดียว นะครับที่สำคัญกระบวนการดังกล่าวก็จะใช้เวลา ยาวนานพอสมควร นะครับที่ผ่านมาประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศสวีเดน นะครับแล้วก็เยอรมนีต้องใช้เวลาหนึ่งเกือบสองปี ในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ประเด็นณปัจจุบันนะครับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบ มีเจตนารมณ์ชัดเจนฮะ เพื่อต้องการสกัดนักการเมืองพรรคการเมืองฮะที่ทุจริตการเลือกตั้งซึ่งรอบนี้มีการทุจริตการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์มีการร้องเรียนมากถึงเกือบ สามพัน คดีนะครับและ ผู้ที่ถูกร้องเรียนณปัจจุบันคงค้างอยู่นะครับต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนที่มีเอกสารหลุดขึ้นมาเนี่ย คนที่ร้องเรียนร้องเรียนเขาเนี่ย คือนักการเมืองด้วยกันเองและพรรคการเมืองด้วยกันเองที่ร้องเรียนกันเองไปมาเพราะรัฐธรรมนูญก็เขียนว่าการใครที่จะไปร้องเนี่ยต้องเป็นคนในพรรคการเมืองคนในสังกัดนักการเมืองที่ร้องเรียนกันเองได้บุคคลภายนอกจู่ๆจะไปร้องไม่ได้นะ นั่นคือสิ่งที่ เป็นกฎหมายตามพรบเลือกตั้งและมีตัวแปรต้นมาจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงประชามติไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น นะครับและสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะฮะถ้ากกต.แม่นยำประเทศก็จะไม่เกิดความวุ่นวาย ทุกฝ่ายทุกพรรค ทุกนักการเมืองหรือนักเลือกตั้ง เมื่อพบการกระทำความผิดกกต.ก็เพียงแต่ทำหน้าที่ของตนเองตามหลักนิติรัฐ และหลักนิติธรรม Balance of Power สร้างสมดุลของอำนาจ ใครผิดว่าไปตามผิดถูกร้องเรียนดำเนินคดีนะตอนนี้ นะเจ็ดสิบกว่าคนนะมีการกระทำความผิด ก็ไม่รับรองพอไม่รับรองก็โดนสอยนะก็ไปส่งให้ศาลพิจารณาพอส่งให้ศาลพิจารณากระบวนการต่างๆก็จะเป็นไปกระบวนการของศาล ส่วนใครจะบริหารประเทศต่อไปรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนไว้ฮะ ถอดคำว่ารักษาการออกจาก คณะรัฐมนตรีไม่เหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็จะบริหารต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนช่องทางจะผ่านงบประมาณเนี่ยจะมีสองช่องทางช่องทางที่หนึ่งนำงบประมาณเก่ามาใช้นะครับในปีหกหกนะครับเอามาใช้ในปีหกเจ็ดหรือสอง ผ่านงบประมาณโดยใช้ วุฒิสภานะครับซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอไป สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เปิดทางนะครับให้ สมาชิกวุฒิสภาสามารถออกกฎหมายได้ นะครับนั่นหมายความว่าทำได้ทั้งสองกรณีประเทศจะไม่มีการชะงักงันประเทศจะไม่มีการสิ้นสุดประเทศไทยจะไม่มีทางตันไม่มืดแปดด้าน ประเทศไทยก็จะดำเนินการต่อไปรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จำเป็นจะต้อง บริหารประเทศอย่างเต็มสูบ หนึ่ง ปรับคำตรีนะครับสองนะฮะแก้ไปปัญหานะครับเรื่องของคาสิโนให้ถูกกฎหมายเรื่องของหวยให้มันถูกต้องนะฮะเอาเงินเหล่านี้มาใช้หนี้โควิด สิบเก้า เดินนโยบายเมกะโปรเจกต์ ตามปกติสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาค ตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว